สวัสดีครับ มาพบกับ Nissan March นะ หนึ่งจุดสอง วี นะครับ รุ่นท็อปนะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะฮะฟรีเงินดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ หก ปี ตัวรถเป็นสีขาวครับไม่ได้บางเดิมครับ ไม่มีชนนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ เกียร์ออโต้รุ่นท็อปสุดเลยครับ สวยๆเลยครับ สีสันสวยงามรอบคันนะสีเต็ม ไฟหน้าขาวๆใสๆเลยครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ เป็นโฉมใหม่แล้วนะ ปี สองพัน กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน วิทยุเดิมโรงงานนะครับ แอร์เป็นระบบดิจิตอล ภายในเป็นเบาะหนังนะ สีครีม เบาะสภาพสวยฮะ ไม่มีขาด ไม่มีแตกนะครับ เดิมๆนะ น็อตไม่มีขยับนะครับ ภายในสวยสะอาดใหม่กริบ มีแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับตัวนี้ ฝาท้ายก็เดิมๆนะ น็อตไม่มีขยับนะ มีม่านปิดสัมภาระ เบาะพับได้นะครับ ขนข้าวขนของสะดวกสบาย น็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับ เดิมๆเลยครับ แม็กก็สวยๆนะยางดอกยางล้นๆนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆ ห้องเครื่องเดิมๆน็อตไม่มีขยับ ระบบเครื่องระบบเกียร์ปกติครับ เราเช็คทุกระบบเรียบร้อยแล้ว เพจเม็ดอาร์คมอกอยู่ครบ เม็ดอาร์คคมๆนะ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ สวยๆแล้ว สนใจนัดดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะ ซอยโกสุม รวมใจกรุงเทพครับ สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ รับประกันครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมครับผม